ห้า เหตุผลที่คนแห่คืนแว่น Apple Vision Pro ที่ราคาเรือนแสนภายใน สิบสี่ วัน หลังจากที่ Apple ได้เริ่มวางขายแว่น Apple Vision Pro วันแรกในวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่นหกพัน บาทไทย ซึ่งมีขายเฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นนะคะ แต่ปรากฏว่าซื้อกันไปไม่นานก็แห่กันมาคืนเพียบ ซึ่งตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเขาก็อนุญาตให้ลูกค้าสามารถคืนสินค้าได้ภายใน สิบสี่ วัน ก็เลยทำให้เมื่อวันศุกร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสี่ เป็นวันสุดท้ายสำหรับผู้ซื้อกลุ่มแรกในวันแรกที่เปิดขาย ที่จะทำเรื่องขอคืนเงินได้ แล้วทำไมเขาถึงแห่มาคืนกันเยอะจังอะ นี่ก็คือเหตุผลที่เขาบอกบอกกัน เหตุผลแรกก็คือแว่น Vision Pro น้ำหนักมาก และมีขนาดเทอะทะ ทำให้สวมใส่ไม่สบาย ปวดหัว เหตุผลที่สอง ความสามารถในการซ้อนทับภาพบนเลนส์ยังไม่ดีพอ ทำให้ไม่สามารถเห็นสิ่งรอบตัวได้อย่างชัดเจน และคุณภาพของภาพบนจอไม่คมชัด เหมือนอ่านบทความที่มีตัวอักษรเล็กๆ ซึ่งยากต่อการใช้งาน สาม การทำงานของ Vision Pro มอบประสบการณ์และมีความหลากหลายไม่เพียงพอ ยังไม่ใช่สิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการและไม่สามารถใช้เป็นประจำทุกวันได้ สี่ Vision Pro ราคาแพง ไม่คุ้มค่าที่ต้องเสียเงินเยอะขนาดนี้ และข้อสุดท้าย อันนี้เราสันนิษฐานนะคะว่า แค่ซื้อมาทดลองใช้แล้วคืน ซึ่งตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกาเขาก็อนุญาตให้ลูกค้าสามารถคืนสินค้าภายใน สิบสี่ วันได้จริงๆ คนก็เลยแบบแหม ก็มันคืนได้นี่เนาะ ขอเอามาลองให้พอใจก่อน เอามาทำคอนเทนต์ลงโซเชียลเท่ๆก่อนแล้วคืน ได้เงินคืนด้วย เออ จริงๆ เรื่องนี้ก็ไม่แปลกนะคะ เพราะว่าคนอเมริกันส่วนใหญ่เขาก็ซื้อของแล้วก็เอาของไปคืนแล้วก็ได้เงินคืนกันเป็นประจำอยู่แล้ว เกิดเรื่องแบบนี้ก็เลยไม่น่าแปลกใจอะไรค่ะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ